อีก2หมุนฟรีนะเพื่อนไปดูกันหูดูตัวคูณดิเมื่อกี้เนี่ย หูยตัวคูณลงมาหน่อยเถอะ เฮ้ยโอ้โห มาเฉยอะ297 บาทนะเพื่อน โหได้มาเท่าไหร่753 บาทถือว่าได้อยู่นะคะเกมนี้นะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม Sugar Bonanza นะคะเป็นค่ายของ SG นะเพื่อนโอเคตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุนของเราอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะมาเรามาดูกันนะคะว่า 1,000 บาทจะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่ก็มาดูกันนะ1,000 บาทนะคะเราเล่นสัก12 บาทนะเพื่อนเราก็มาดูกันนะคะ ว่าจะไม่ซื้อนะคะลองดูนะคะโอเคนะก่อนที่เราจะเล่นนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะตารางอัตราจ่ายก็ขอไม่ดูละกันนะเพื่อไม่เสียเวลาไป บิ๊กชนะเฉยโอ้โหกดทีเดียวนะคะบิ๊กชนะ120 บาทจ้ะเพื่อนโอ้โหแม่งโคตรเอาอ่ะเกมเนี้ย โอ้โหเลิศ ก็มาดูกันนะคะว่าฟรีเกมนะคะมันจะเข้าให้เราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเกมนี้นะคะเขาใช้ scatter 4 ตัวนะคะก็ไม่รู้นะว่า scatter มันจะเข้าให้ง่ายๆหรือเปล่านะ แต่เห็นเขาเล่นกันโอ้โหแม่งแตกโคตรดีเลย แต่พอมาเล่นเองก็มาดูกันแล้วกัน จะเกลือขนาดไหนก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม สวย อึ๊บ ได้อยู่ จะเงียบแบบนี้ก็ไม่ได้นะเพื่อนๆนะ เงียบเกินไปนะ สวย โอ้โห มาดิ ได้ฟรีเกมเฉยอะค่ะ โอ้โห แม่งโคตรฟุกเลยนะคะ มา เราได้10หมุนฟรีนะเพื่อนนะ เรามาดูกันนะคะ โอ้โห หมดไปเกือบ300แล้วนะคะ แม่งมาเสยนะท่านผู้ชม อ่ะ มาดูกัน จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ จะรอดหรือจะร่วงไม่รู้นะ กับทุน 1,000 บาทนะเพื่อน มาดิ ไหลต่อเป้า โอ้โห ตัวคูณมาขนาดนี้แหละ โอ้โห บิ๊กชนะ 280อ่ะท่านผู้ชม ไม่โคตรเอาอ่ะ โอ้โห ตัวคูณมา โอ้โห ดูตัวคูณมาแต่ทำอะไรไม่ได้อ่ะเพื่อนๆ ฮึบ โอ้โห จะได้เท่าไหร่เนาะนะ เหลืออีก2หมุนฟรีนะเพื่อน ไปดูกัน โห ดูตัวคูณดิเมื่อกี้เนี่ย โหย ตัวคูณลงมาหน่อยเถอะ เฮ้ย โอ้โห มาเฉยอ่ะ 297 บาทนะเพื่อน โอ้โห ได้มาเท่าไหร่ 753 บาท ถือว่าได้อยู่นะคะ เกมนี้นะ โอเค โอ้โห เข้าง่ายนะคะ มาไวไปไวนะเพื่อนๆนะโห ได้กำไรมาอยู่ที่ 478 บาทนะคะ โอ้โห ถือว่าได้อยู่นะคะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ คลิปนี้ก็มาไวไปไวหน่อยเนาะเพื่อนเนาะ หมุนไม่กี่ตาก็ เห็นโบนัสแล้วนะคะ ก็แค่เห็นโบนัสเฉยๆก็ดีใจแล้วเนาะ กำไร 400 กว่าบาท อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้นะ เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิมชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล